เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตา
รสดีคัดสรรความอร่อยมีส่วนผสมจากวัตถุดิบธรรมชาติสู่ทุกจาน
ขอโทษที่มาป้องต้องให้มาส่งถึงที่นี่เลย
ไม่เป็นไรครับ ปกติทางร้านก็มีบริการส่งอยู่แล้ว
หน้าตึงเชีย เป็นอะไรหรือเปล่า เล่าให้หมอฟังได้นะ
คุณหมอไปดูแลคนไข้เถอะครับ เคสฉุกเฉินไม่ใช่หรอ
หมอยังพอมีเวลา ไหนเล่าให้หมอฟังสิ
ผมลองทำตามที่หมอบอกแล้วนะครับ แต่มันก็ เฟลอยู่ดีอะ เหมือนพี่ชายเขามีบางอย่างกำลังปิดบังผมอยู่ เขาบอกผมแค่ว่าไม่อยากให้ผมยุ่งกับเรื่องเนี้ย ก็เลยเป็นเหตุผลไม่อยากให้ผมไปอยู่ด้วย
หมอว่าก็ไม่ได้เฟลนะ เพราะอย่างน้อยก็รู้ว่าพี่ชายไม่ได้ไม่อยากให้ปกป้องอยู่ด้วย เขาแค่มีเหตุจำเป็น
แล้วมันต่างกันยังไงครับ สุดท้ายผมกับพี่ชายก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอยู่ดี
ต่างสิ เพราะไม่ได้เกลียดกันไง ต้องมีสักวันแหละ ตอนเนี้ย ปกป้องอ่ะ แค่ต้องรอเวลา เมื่อไหร่ที่พี่ชายพร้อมอ่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาหาปกป้องเอง งั้นหมอไปก่อนนะเดี๋ยวเลิกเวรเจอกัน
หมอครับ ความจริงวันนี้ ผมเลิกงานแล้วอะ
น้ำองุ่นทำให้พวกเรารู้สึกดีขึ้น แต่ท่านลองสิครับ
ในสายตาของนาย ฉันคงดูเหมือนคนป่วยที่ต้องการให้นายรักษามากเลยสินะ
แต่ท่านก็มีพลังรักษาอยู่แล้ว ไม่เห็นต้องให้ผมรักษาเลยนี่ครับ
เป็นหมอ ห้ามปฏิเสธคนไข้สิ
ถ้างั้น คนไข้อาการเป็นอย่างไรครับ ลองเล่าให้หมอฟังสิ มีเรื่องไม่สบายใจอะไรที่ ปรึกษาเมทัศน์กับพีอาร์ไม่ได้หรอครับ เรื่องคุณปันใช่ไหม เรื่องวุ่นวายดีนะครับ คุณปัน คนที่ปลดคำสาปให้นายท่าน ดันกลายเป็นคนของพวกนั้น ที่ส่งมาฆ่านายท่าน ผมรู้สึกสงสารคุณปันนะ ที่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับพวกเรา คงอึดอัดน่าดูอะ
แล้วนายไม่สงสารฉันบ้างเลยเหรอ
แต่ นายท่านได้รับผลประโยชน์เต็มๆเลยนะครับ เป็นอิสระ ได้รับพลังกลับคืนมา แล้วก็ กำลังจะได้สถาปนาเป็นผู้นำ
แต่ฉันต้องเสียปันไปนะ
ผมไม่รู้หรอกนะว่า ไองานสถาปนาเป็นผู้นำ มันสำคัญกับท่านแค่ไหนอะ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ย ถ้าต้องทำให้เสียคนรักไป ผมว่า ผมคงไม่เลือกเส้นทางเนี่ย ผมยอมเห็นแก่ตัวนะ ทำในสิ่งที่ผมอยากทำ
เพราะแบบนี้สินะ นายถึงเลือกใช้ชีวิตแบบมนุษย์
ครับ ผมมีความสุขที่เลือกแบบนี้ แล้วนายท่านเนี่ย ก็ลองคิดดูนะครับ ว่าอยากใช้ชีวิตแบบไหน ทำตามหน้าที่ หรือทำตามหัวใจ ส่วนในเรื่องสถาปนาเนี่ย ผมว่า มันก็น่าจะเลื่อนออกไปได้นะครับ แวมไพร์พวกนั้นอยู่มาเป็นร้อยร้อยปีโดยไม่มีนายท่านยังอยู่ได้เลย รออีกสัก100 ปี ไม่เห็นเป็นไรเลยครับ แต่มนุษย์มีอายุขัยจำกัดนะครับ ไม่ได้เหมือนแวมไพร์อย่างพวกเรา แทนที่จะมาดูแลพวกเราเนี่ย เอาเวลาไปดูแลคุณปันดีกว่าไหมครับ อยู่กับคุณปันให้มีความสุข
ฉันเข้าใจแล้วเมคิน ขอบใจนายมากนะ
ได้ครับ แต่ว่าเนี่ย นายท่านต้องอย่าลืมจ่ายเงินนะครับ เชิญแคชเชียร์ช่อง4ได้เลยครับ ผมบอกแล้ว
ดีมากเลยขยันด้วย
ถ้าเกิดว่ามีอะไรบอกผมได้เลยนะครับ
ได้
ขอบคุณมาก
ครับ พอดีเลย
พี่ปัน พี่มาทำอะไรที่เนี่ย
ป้องเลิกงานแล้วใช่ไหม เดี๋ยวกลับบ้านกัน
ป้อง เดี๋ยวป้องนอนบนเตียงเลยนะพี่นอนข้างล่างเองอะ ทำงานมาเหนื่อยๆจะได้นอนสบาย
ไม่เป็นไรพี่ พี่ปันนอนบนเตียงเลย เดี๋ยวป้องนอนข้างล่างเอง ป้องชอบพื้นแข็งอะ
เอางั้นเหรอ
อืม แบบนี้แหละสบาย
ป้อง ลุกขึ้นมาก่อนหัวยังเปียกกันเลยเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก วันนี้
พี่ปันยอมให้ป้องอยู่ด้วยแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ ป้องไม่อยากอยู่กับพี่เหรอ
อยากสิพี่ปัน ทำไมป้องถึงจะไม่อยากอยู่กับพี่อะ
ก็ถ้าอยากก็ทำตัวดีๆ ตั้งใจเรียนแล้วกลับไปอยู่ที่บ้านนั้น ไว้มีวันหยุดเมื่อไหร่ ก็ค่อยมาค้างที่นี่ โอเคไหม ป้อง พี่ไม่อยากให้ป้องคิดนะว่าพี่ผลักไสป้อง แต่พี่อยากให้ป้องมีอนาคตที่ดี ป้องเข้าใจพี่ใช่ไหม
แค่พี่ปันไม่รังเกียจป้องอ่ะ ป้องก็โอเคแล้ว
พี่จะไปรังเกียจป้องได้ไงอ่ะ ป้องเป็นน้องชายคนเดียวของพี่นะ ไปไปนอนได้แล้วดึกแล้ว พรุ่งนี้ป้องต้องมาช่วยพี่เปิดร้านตั้งแต่เช้า
โอเคดิว ป้องจะตื่นก่อนนาฬิกาปลุกพี่ปันให้ดู
เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ
ฝันดีนะพี่ปัน
อืม ฝันดีนะ ปัน
คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ฉันขอโทษที่มารบกวนกลางดึกนะ ฉันคิดถึงนาย ฉันมาทวงคำตอบ
แต่นี่มันยังไม่ถึงวันที่คุณให้เวลาผมเลยนะ
แค่นี้ฉันก็คิดถึงนายจนทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว ปัน ถ้านายอึดอัดที่จะอยู่กับแวมไพร์ตัวอื่นที่นู่น ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่กับนายก็ได้นะ ฉันนอนโซฟาก็ได้ ตัวฉันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ใช้พื้นที่ไม่เยอะ
คุณจะมาอยู่ที่นี่กับผมไม่ได้ ตอนนี้น้องชายของผมมาอยู่ด้วย และผมไม่อยากให้เขาเข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าคุณต้องการคำตอบอะ งั้นผมปฏิเสธคุณเลยก็ได้ครับ คุณกลับไปชนเอลเถอะ
เดี๋ยวสิปัน ไม่เอาคำตอบแบบนี้ได้ไหม ถ้ามันเร็วเกินไปสำหรับนาย ฉันขอต่อเวลา ให้ฉันได้อยู่ที่นี่กับนาย ให้นายได้คิดดีๆอีกที แล้วค่อยตอบคำถามของฉัน ว่านายรักฉันไหม
งั้นผมให้คุณอยู่ที่นี่ก็ได้ แต่คุณอย่าให้น้องชายผมรู้ว่าคุณเป็นใคร
ได้สิปัน ฉันจะไม่ทำให้น้องชายนาย รู้ว่าฉันเป็นใครเด็ดขาด
พี่เป็นใครอ่ะ
พี่ไม่กลัวผีใช่ปะ
ไม่กลัวครับ
ที่นี่มันเป็นร้านขายของเก่าอ่ะ
เหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตา